ต่อจากตอนที่แล้วเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการสมัครเปิดบัญชีกับ Binance เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น เราก็จำเป็นต้องทำ KYC หรือว่า Know Your Customer นั่นเอง ซึ่งเป็นข้อบังคับที่กฎหมายระบุไว้ว่าแต่ละ Exchange ที่ให้บริการเทรดนั้นจำเป็นจะต้องรู้จักลูกค้าหรือผู้ใช้บริการของเขาด้วย KYC อย่างไรไปชมกันครับ รับค่าธรรมเนียมคืนกลับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสมัคร Binance ด้วยลิงก์รายละเอียดใต้คลิป หรือใส่โค้ดนี้ตอนสมัครได้เลยครับ กลับเข้ามาสู่หน้าจอมือถือนะครับ เหมือนเดิมเราก็จะมาสาธิตวิธีการ KYC หรือการยืนยันตัวตนบัญชีของเรานั่นเองนะครับ เรามาเริ่มไปพร้อมๆกันครับ แต่หนึ่งคนสามารถยืนยันตนได้เพียงบัญชีเดียว เนื่องจากจะต้องผูกกับบัตรประชาชนด้วยนั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาสาธิตโดยใช้ข้อมูลจำลอง มาเริ่มกันเลย ซึ่งแน่นอนครับว่าเราต้องติดตั้งแอปพลิเคชันของ Binance เข้าไปในโทรศัพท์มือถือของเรา ไม่ว่าจะโหลดผ่าน App Store ของ iOS หรือว่าจะเป็น Google Play Store ในมือถือระบบ Android ซึ่งตอนนี้ผมได้โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อเราสมัครเปิดบัญชี Binance มาที่เรียบร้อยแล้ว และดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Binance มาติดตั้งแล้วเนี่ย เราก็จำเป็นจะต้องล็อกอินเข้าระบบนะครับ ซึ่งในการล็อกอินเข้าระบบเพียงแค่กดที่ปุ่มนี้ครับ มันก็จะพาไปยังหน้าล็อกอินหรือหน้าสมัครนั่นเองนะ แต่ว่าตอนนี้เราสมัครไปแล้ว เราก็จำเป็นจะต้องล็อกอินก่อน ตอนนี้เราใส่อีเมลของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ password กด next ไป หลังจากที่เราใส่ password แล้วกด next ไปนะครับ ซึ่งแน่นอนครับในตอนสมัครครั้งแรกเรามีแค่อีเมลเท่านั้นนะครับ ที่จะเป็นกุญแจดอกที่สองให้เราได้ ดังนั้นเราก็ต้องไปเช็คเมลว่าเขาส่งกุญแจดอกที่สองมาให้เราแล้วหรือยัง เมื่อเราเปิดแอปพลิเคชันเมลขึ้นมาเช็คนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีอีเมลส่งมาให้ ก็จะเปิดมาเพื่อเอากุญแจดอกที่สองของเราตรงนี้นะครับ ไปใส่ในแอปพลิเคชันเป็นการยืนยันการเข้าบัญชีนั่นเอง ตอนนี้เราสามารถเข้าบัญชีเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยใช้กุญแจดอกแรกก็คือ password ส่วนกุญแจดอกที่สองก็คือยืนยันผ่านอีเมล และเมื่อเราสามารถล็อกอินเข้ามาได้แล้วนะครับ แอปพลิเคชัน Binance เนี่ยก็จะพยายามที่จะพาเราไปยังหน้ายืนยันตัวตนนั่นเอง สำหรับใครที่เข้าไปสู่หน้าในการยืนยันตนแล้วก็ให้ทำตามขั้นตอนไปเลย ถ้าเกิดว่าใครที่เปิดมาแล้วเนี่ย แล้วเอ๊ะหน้ายืนยันตนนั้นอยู่ตรงไหนนะครับ สามารถกดได้ที่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้ในกรณีที่เรายังไม่ได้ยืนยันตัวตนเนี่ย เขาพยายามเอาปุ่มลอยขึ้นมาให้เราเนี่ยยืนยันตัวตนอยู่ตลอดเวลา มาเริ่มต้นกันเราเป็นคนไทยนะครับ ใครเป็นประเทศอะไรก็ใส่เลือกประเทศให้เรียบร้อย กดไปที่ continue ซึ่งตรงนี้เมื่อเรากดเข้ามาแล้วเนี่ย เขาก็จะให้เราใส่ข้อมูลนะฮะ ซึ่งอันนี้ผมขออนุญาตใส่ข้อมูลเป็นข้อมูลจำลองแล้วกัน ลงมาที่ middle name นะครับ ใครมีชื่อกลางก็ใส่ไป ถ้าเกิดไม่มีก็มาใส่ที่นามสกุลต่อได้เลยนะฮะ เมื่อเราใส่ชื่อนามสกุลไปแล้วนะครับ ก็มาสู่เรื่องของการระบุสัญชาติของเรานะฮะ เราเป็นคนประเทศอะไรก็ใส่ไปเรียบร้อย ซึ่งอันนี้ยกตัวอย่างเป็นประเทศไทย หลังจากนั้นเรากด continue นะครับ มันในหน้าต่อไปนะครับ ก็เป็นเรื่องของวันเดือนปีเกิดของเรา ซึ่งมันจะต้องเป็นปีคศนะ ใครที่ไม่รู้ก็เอาปีพศเกิดของท่านไปลบด้วย ห้าร้อยสี่สิบสาม นั่นเอง อ่า ผมสมมุตินะ ผมเกิดปีพศ สองพัน ห้าร้อยยี่สิบ นะฮะ ก็ไปลบด้วย ห้าร้อยสี่สิบสาม ก็จะกลายเป็น หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เป็นต้นครับ ก็ใส่ไปฮะ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เดือนนะครับ ขออนุญาตเป็นเดือนมกราวันที่หนึ่งเลย เกิดวันปีใหม่เลยนะฮะ เมื่อเราระบุวันเกิดเราไปที่เรียบร้อยขั้นต่อไปก็คือการระบุที่อยู่ ซึ่งอยากจะให้ใช้ที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับ ในช่องของ Resident Address ให้เราใส่เป็นบ้านเลขที่หมู่บ้านอำเภอพวกนี้นะฮะ ส่วนจังหวัดกับรหัสไปรษณีย์เดี๋ยวจะไปใส่ลงข้างล่างครับ ตรงนี้เราก็ยกตัวอย่างนะครับว่าอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสองสาม หมู่บ้านใหม่โฮม อำเภอหรือเขตก็คือบางรัก หลังจากนั้นลงมาที่รหัสไปรษณีย์ และก็ใส่จังหวัดครับ เท่านี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เราก็กดต่อไปได้เลยครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เป็นการยืนยันเรื่องของเอกสารและเลือกประเทศก็คือประเทศที่เราอยู่ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เอกสารที่เราสามารถใช้ได้เนี่ยมี สาม อย่างนะ เราเลือกเอา หนึ่ง ใน สาม ได้เลย ก็คือมีบัตรประชาชนนะครับ ใบขับขี่ และก็พาสปอร์ต ติ๊กตรงนี้ครับ เลือกเป็นบัตรประชาชนไป หลังจากนั้นกด continue ไปต่อครับ มาในหน้าต่อไปนะฮะ ตรงนี้เขาให้เราถ่ายรูปบัตรประชาชนทั้งด้านหน้าและด้านหลังส่งเข้าไปนะครับ เราก็เอากล้องเนี่ยไปสแกนนะครับ บัตรด้านหน้าของเรา หลังจากนั้นเนี่ยพอแกะสแกนเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนมาว่าให้เราเนี่ยพลิกบัตรนะครับ มันก็จะสแกนหน้าหลังก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ตามที่เห็นนี้เลย หลังจากนั้นกดไปต่อครับ มาถึงตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการยืนยันตัวตนขั้นสุดท้ายก็คือการสแกนใบหน้านั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาจะบอกเราว่าให้หันซ้ายหันขวาเล็กน้อย
Good. Open your mouth.
Open your mouth นะครับ จบแล้ว ง่ายนิดเดียว หลังจากนั้นเขาบอก Verify Complete แล้วฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่นะครับ ก็เป็นอันที่เรียบร้อยเรื่องของการทำ KYC เราสามารถดูสถานะของเราได้ว่ามันผ่านหรือยัง หรือว่ายังอยู่ในการดำเนินการ ถ้ามันไม่ผ่านมันจะขึ้นยังไงอะไรประมาณนี้ก็ดูที่หน้าบัญชีของเราได้เลยนะฮะ pending ก็คือกำลังตรวจสอบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น verified นะครับ verified ถ้าเขียนตามนี้นะก็คือแสดงว่าผ่านแล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามันยังเป็นคำว่า verify ก็คือครั้งก่อนหน้าเนี่ยไม่ผ่านให้เราทำการ verify ใหม่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ KYC ไม่ยากเลยใช่ไหมฮะ สามารถทำตามไปด้วยกันช้าๆ รับรองผ่านแน่นอนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ